สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานนะเข้าดำเนินงานนะ ติดตั้งชุด rain shower ผสมนะแบบที่ไม่ได้ต่อพ่วงจากก๊อกผสมเทนเตอร์สิบห้าเซนนะเป็นแบบต่อจากเครื่องทำน้ำอุ่นก็ได้นะโอเคคราวนี้นะฮะเราถอดออกมานะจะพามาดูนะฮะปัญหาสาเหตุนะ ที่น้ำจุดอื่นไหลแรงแต่ว่า shower อาบน้ำไหลไม่แรงเลยนะเดี๋ยวจะพามาดูว่ามันเกิดจากอะไรนะอันนี้เป็นก๊อกผสมแบบฝังผนังนะฮะแล้วก็ต่อกับตัว hand shower สาเหตุที่น้ำมันไม่ไหลแรงเลยคือนี่ เห็นไหมฮะ นี่ฮะเศษเศษ พี วี ซี เศษท่อ พี วี อาร์ เข้าไปอุดตันตรงฟิลเตอร์ซีลยางนะทำให้น้ำไหลค่อนข้างที่จะเบานะครับ เดี๋ยวค่อยดู นี่ เห็นไหมฮะ ซีลยางเนี่ยมันจะมีตะแกรง กรองเศษนะฮะตะแกรงกรองเศษพอมีเศษอะไรเข้าไปตันมันก็จะไปตันที่ตัวซีลยางแทนนะเพราะฉะนั้นนะฮะเราจะต้องเดนน้ำทิ้งก่อนนะก่อนที่เราจะประกอบเข้ากับอุปกรณ์ต่างๆนะเดี๋ยวดู น้ำค่อนข้างแรง นี่นะโอเคก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาดนะแล้วก็เดี๋ยวจะประกอบชุด shower ชุดใหม่คือชุดนี้นะ ให้ลูกค้านะครับ เป็นของโตโต้นะฮะก็น่าจะ ใช้งานได้ปกติแล้วก็ใช้งานได้ดีครับเพราะมันเป็นหัว rain shower นะครับโอเคสวยงามครับ